Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์มาอีกแล้วผมกับเซิร์ฟเวอร์ Mu Freedom นะครับผมเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับผมใน Mu Freedom รอบนี้กับ S ที่24นะครับเปิดวันที่ 18 มิถุนายนนี้นะครับผมในช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะวันนี้ก็ได้โอกาสเข้ามารีวิวในเซิร์ฟเวอร์สมดุลจัดแจกหนักปักน้อยเล่นยาวนั่นเองเขาบอกว่ามีกิจกรรมแจกบัตรทรูมันนี่ด้วยนะครับทุกคนฮะแจกไปเลย 300 บาทเพียงทักไลน์หา GM @mufreedom นะครับไปครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาเข้าไปลุยในเซิร์ฟนี้นะฮะแนวสมดุลจัดแจกหนักของมีค่านั่นเองนะครับซึ่งของจะแจกฟรีรอบนี้ Mu Freedom นะครับผมก็จะมีของแจกแรกเริ่มประมาณนี้นะครับมีเซตพูดแจกมาให้เราฟรีตัวแรกนะครับผมเป็นตัวนักรบแห่งความมืดปีศาจเงานะครับซึ่งตัวนี้แถมออฟเขียวมาด้วย 5% นั่นเองแจกมา 2 ตัวพร้อมกับสัตว์เทพพยัคฆ์ขาวนั่นเองนะครับผมแจกมากับออฟเขียว 5% เพิ่มความเสียหาย 25.0% นั่นเอง ตัวนี้เขาบอกว่าบวก SP เข้ามาด้วยนะฮะ 45.0% ครับใส่ไปแล้วพลังเด้งรัวๆนี่กดใส่เรียบร้อยนะฮะ2ตัวนะครับผมรัวๆนะฮะก็จะมีของแจกอย่างอื่นมากมายนะครับผมใน Mu Freedom รอบนี้นะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยมีเพชรเด้งยืนออนไลน์นะครับ1นาทีได้รับ 1,000 diamond นั่นเองนะครับผมอยู่ในแนวสมดุลจัดแจกหนักนั่นเองนะฮะส่วนของอย่างอื่นก็จะเป็นพวกกล่องของแฟชั่นแล้วก็ของแลกนะครับที่แจกเพิ่มเติมมาพร้อมกับปีกระดับ 12 Magic Crystal วิญญาณดาวพร้อมกับตาทับ XP 100 เท่าจำนวน 10 ชิ้นนะครับผมนี่คือของแรกเริ่มอุปกรณ์แรกเริ่มต้นก็จะมีขั้น7บวก15ให้เรานั่นเองนะครับมีทั้ง ดาบด้วยขั้น8นะครับบวก15ให้เราทั้งเซตเลยวิแจกปีกมาอย่างสวยเลยครับตัวนี้นะฮะ สวยมากตัวนี้มี SP บวกมา 6.0% นะครับผมเยเช่โอ้โหเดี๋ยวผมขออนุญาตล้างคลังก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะรับของกิจกรรมในคาเพื่อที่จะรีวิวครั้งเดียวเลยละกันของกิจกรรมในคาครับเขาแจกมาเพิ่มเติมด้วยนะทุกคนครับแล้วก็มี gift code ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยใครอยากจะได้ gift code ก็ไปติดตามได้พร้อมกิจกรรมแชร์นะครับกดรับของได้เลยนะฮะปึ้งแล้วก็เทศกาล login ครับรับมาเลย เทศกาล login นี่ได้รับเป็นคริสตัลซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็จะเป็นถุงช้อปปิ้งนะฮะเดี๋ยวเรามาโฟกัสกันที่ของแจกกันดีกว่านะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวไล่กันทีละอย่างนะครับมีผลไม้แจกมาด้วยให้ทุกคนครับผมทุกสีเลยนะครับผมแต่ละสีเนี่ยก็แจกมา100ลูกนะครับรับไปเลยฮะกดใช้งานครับปึ้งปึ้งปึ้งนี่เรียบร้อยเร็วมากกับเซิร์ฟเนี้ย <laughs> เป็นเซิร์ฟที่แบบเร็วสุดๆอ่ะนี่กดใช้ผลไม้ปึ้งปึ้งปึ้งเร็วมากเลยนะครับอันนี้เป็นของแรกนะไอ้พวกการแลกสัตว์ขี่นะครับแล้วก็จะเป็นพวกการ์ด VIP เขาก็แจกมาให้เราแลกบางส่วนนะครับอย่างเช่นเหรียญแลกอาวุธเขาก็แจกมาให้เรา10ชิ้นนะครับแล้วก็จะเป็นพวกเหรียญแลกอาวุธแฟชั่นนะครับเหรียญแลกรอยเท้าอะไรต่างๆอันนี้เป็นกล่องหีบปีกแฟชั่นแจกมา10กล่องนะครับเปิดใช้งานได้รับเป็นปีกนะฮะแล้วก็จะเป็นหีบสุ่มนะครับผมเปิดมาได้รับเป็นของอัปเกรดตัวละครอันนี้เป็นหีบสุ่มพวกสัตว์ขี่นะครับอันนี้เป็นกล่องหินฟื้นสตินะครับผมแล้วก็ จะมีปีกแฟชั่นจากกล่องที่แจกมานะครับอันนี้เป็นชุดแฟชั่นแจกมา 10 ชุด แล้วก็จะเป็นชุดแฟชั่นอันที่ 2 แจกมาอีก 10 ชุดรวมกันเป็น 20 อันนี้เป็นเครื่องประดับแจกมา 5 ชิ้นนะครับอันนี้เป็นหีบสุ่มแห่งตานะครับไอเทมอัปเกรดนะฮะแล้วก็จะมีพวกรอยเท้าแจกมาจำนวน 10 รอยเท้า อันนี้เป็นหีบสุ่มพวกปีกแฟชั่นนะครับอันนี้เป็น หีบสุ่มแห่งแต้มนะครับไอเทมอัปเกรดนะฮะก็จะมีประมาณนี้มีชุดแฟชั่นแจกมาด้วย นี่ตัวนี้ใส่เลยครับอัปเกรดนี่มีออร่าทันทีนะครับส่วนปีกแฟชั่นเนี่ยเขาแจกมาในกล่องเครื่องประดับรอยเท้าเนี่ยแจกมาเยอะมาก ตามที่เห็นเลยในรอบนี้นะครับนี่ของแฟร์แบบแจกมาอื้อซ่าเลยเฮ้ยอันนี้ผมใส่ได้เลยใช่ไหมเพราะว่าผมเนี่ยกินผลไม้ไปนะฮะ70 ลูกเองแน่ก็สามารถใส่อุปกรณ์แรกเริ่มได้เลยนะครับโอ้โห EP กดใช้งานก่อนนะเผื่อเราจะไปเวลนะครับถุงช้อปปิ้งรวมกันแล้วแจกมาของแรกตัวเนี้ย510 ชิ้นนะครับผมแล้วก็จะมีความสำเร็จชื่อเสียงนะครับที่แจกมาพื้นฐานให้เราอัปเกรดด้วย อันนี้กล่องอะไรเอ่ยเป็นฉายาขั้นต้นแจกมาจำนวน 5 กล่องนะครับกดใช้งานดูฮะสวยรวยนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะ ขอกดใช้อีกสักหนึ่งอันดี เทพพระบาทเอ๊ะอ๋อ ชุดตัวนี้อู้ดาบโคตรเฟี้ยวอ่ะ <laughs> มีออร่าแบบแสงวิบวับวิบวับนะครับ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าชุดตัวนี้แบบมันดูเป็นมิติแล้วก็ 3D มากเลยนะโอ้โหใน Mu Freedom เนี่ยภาพเขาสมจริงมากเสถียรสุดๆนะครับนี่คือของจัดแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์ Mu Freedom กับ S24 เปิดวันศุกร์นี้นะครับทุกคนฮะก็จะมีรายละเอียดเบื้องต้นแจกฟรีประมาณนี้ส่วนกิจกรรมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับมีกิจกรรมในค้าให้เราร่วมสนุกกันด้วยนะครับมี choice แรกก็คือเทศกาลรวบรวมครับผมสามารถเก็บสะสมไอเทมที่มีชื่อว่าคล้ายๆเป็นจิ๊กซอว์นะครับตัวนี้ก็เก็บมาแลกเป็นไอเทมพื้นฐานอัปเกรดคริสตัลต่างๆนะครับ XP ผลไม้ Magic Crystal XP นะครับผมแล้วก็จะเป็นค่าเกี่ยวกับอัปเกรดตัวละครฟังก์ชันใหม่นะครับของแรกรวมถึงภูตด้วย ซึ่งภูตตัวนี้มี off 5% บวก Lucky Critical ติดมาด้วยตัวนี้สะสมแลกได้นะครับแล้วก็จะมีแลกของและชนิดพรีเมียมนะครับผมพรีเมียมมีกล่องปริศนาด้วยนะครับนี่เป็นกล่องที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเปิดมาเราจะได้อะไรนั่นเองนะครับก็แลกได้นะฮะนี่เอ้ยอันนี้อะไรหรอเขาบอกว่าไอเทมเติมอุปกรณ์เกิดใหม่อ๋อ ฟังก์ชันเกิดใหม่เขามีการอัปเกรดมาด้วยนะฮะก็ใน Mu Freedom มีให้เราเลือกใช้งานนะครับแล้วก็จะเป็นของแลกกับเพชรนะฮะอันนี้เป็นบัตรรายเดือนก็มีให้เราแลกด้วยนะโดยใช้เป็นการ์ด VIP นะครับผมตัวนี้แลกได้นะครับนี่มีเยอะมากอุ้ยชุดแฟชั่นอาวุธแฟชั่นครับอัปเกรดใหม่แน่ๆเลยอุ้ยมียันด้วยอ่ะยันสูงสุดเป็นระดับยันขั้น60ก็มาเลือกแลกได้นะครับผมใน Mu Freedom ก็อัปเกรดมาให้เราเขาบอกว่าตัวเนี้ยบวก SP มา 90% ว้าวสุดๆเลยเติมเงินครั้งเดียวโปรโมชั่นนะฮะสายเปย์นะครับก็จะได้รับเป็นถุงช้อปปิ้งกับอาวุธราชาทูตสวรรค์นะครับบวกมาออฟพิเศษนะฮะก็จะมีออฟฟูลเลยมีออฟเขียว 2% บวก Lucky Critical ด้วยตัวนี้จัดเต็มมาในระดับขั้น 8 นะฮะบวก 9 ให้เราด้วยนะครับสูงสุดก็จะเป็นพวก อาวุธกับชุดของอัปเกรดนะครับผมแล้วก็จะมีเติมเงินสะสมนะฮะสายเปย์นะครับสะสมเติมเงินครบจะได้รับเป็นพวกรอยเท้าแฟชั่นนะครับของแรกซะส่วนใหญ่นะแล้วก็จะเป็นเพชรไม่ล็อกด้วยนะครับเติมเงินสะสมวันนะฮะสูงสุดเนี่ยได้รับเป็นตัวเซ็ตพูดโหดครับตัวนี้บวกออฟมา 5% นะเพิ่มความเสียหายธาตุมาด้วย 27.5% บวกดูดซับมาด้วยต่างหากเลยนะมีนะครับผมเป็นพูดราชากระดูกนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะฮะตัวนี้ไม่มี lucky critical แถมมาให้นะครับก็จะมีราชาเติมเงิน choice ก็จะได้รับของโคตรแรงสุดๆใน Mu Freedom นะครับผมเป็นอาวุธอัปเกรดใหม่ล่าสุดเป็นฉายาราชาเติมเงินเป็นปีกแฟชั่นนะฮะแล้วก็จะเป็นที่สำคัญคือ Dark เนี่ยตัวนี้เป็นพูดแบบโหดสุดเลยออฟ 5% นะครับซึ่งพูดตัวเนี้ยมันมี option นะคล้ายๆเหมือนกันเลยกับเติมสะสมวันครบ 7 วันตัวนี้คล้ายๆกันเลยนะครับถ้าใครครองแชมป์2รางวัลนี้ก็จะได้รับพูด2ตัวนี้โหดมากๆเลยออฟ full ครับออฟ 5% นะฮะความเสียหายธาตุ 30.0% เลยแน่นะครับบวกมาด้วยชุดแฟชั่นสวยๆกับสัตว์ขี่นะครับเหรียญแรกแล้วก็ของแรกเหรียญแรกชุดมิว30 ชิ้นนะครับเติมเงินครั้งเดียวยังไม่หมดกิจกรรมสายเปย์นะฮะก็จะมีพวกคริสตัลของอัปเกรดของแรกซะส่วนใหญ่นะครับพอ VIP ครับผมสุ่มแรกนะฮะตัวนี้ก็สุ่มได้แล้วแต่ชิ้นแล้วแต่รางวัลตัวนี้สุ่มได้ 5 ครั้งต่อวันสุ่มจะได้รับเป็นตัวถุงช้อปปิ้งนะแล้วก็กดสุ่มได้นะครับทองแท่งถุงช้อปปิ้งนะครับก็มากดสุ่มได้นะฮะกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาร่วมสนุกกันได้ใครที่ติดตามกิจกรรมก็จะได้รับของรางวัลนะครับเป็นถุงช้อปปิ้งเป็นทองแท่งใช้ 80 ในการสุ่มหอ VIP นะครับและชุดแฟชั่นครับผมมี choice ให้เราเลือกแลกหลากหลายโดยใช้เป็นตัวแลกชุดแฟชั่นตัวนี้ VIP นะครับมาแลกชุดได้หลากหลายครับโดยใช้ 50 ชิ้นแลกได้ 1 ชุดนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแลกแฟชั่นอันที่ 1 ปีกแฟชั่นนะครับอุ้ยเยอะมากแล้วก็ปีกสวยๆเยอะ มีหลาย choice ครับซึ่งเขาจำแนกมาให้เราเลือกแลกแบบลื่นๆนะเพราะว่าถ้าเขาจัดแบบยาวๆมันจะเลื่อนดูยากอันนี้เขาจัดมา3 choice ให้เราเลือกแลกนะครับอันนี้เป็นแลกชุดครับผมเขาบอกว่าแลกเป็นชุดแฟชั่นนะครับนี่เฮ้ยจริงๆแล้วเราแลกได้ปะเฮ้ยเราแลกได้นะเนี่ยอันนี้เราแลกได้กดแลกสิครับอันนี้เราก็แลกได้นะฮะ โอ้โหนี่เราแลกได้หลายอันด้วยนะครับทุกคน เนี่ยครับมีหลายอย่างที่เราแลกได้นะครับอันนี้เป็นแลกปีกแฟชั่นครับผมนี่เป็น choice แบบต่างหากเลยนะมีหลาย choice มากครับต้องมาดูดีๆเนอะอันนี้เป็นแลกปีกแฟชั่นอันที่2นะครับผมแลกชุดป้องกัน option นะฮะตัวนี้ก็จะมีเกี่ยวกับสร้อยแหวนจะมีค่าออฟป้องกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูว่าแต่ละค่าเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับโอ้มีเยอะมากเลยนะครับข้างล่างก็จะเป็นพวกแหวนนะครับเกี่ยวกับออฟป้องกันเนาะตัวนี้เขาบอกว่าจะเพิ่มความเสียหายติดตัวมาด้วย 5% ครับมีออฟเขียวกับ lucky critical ปกตินะก็จะเป็นออฟติดตัวนั่นแหละระดับขั้น15นะครับทุกคนโอ้ เป็นสายหลายแบบนะครับดูที่เป็นคุณสมบัติพื้นฐานตัวนี้เป็นระดับขั้น 16 นะครับบวกดูดซับมา 1% SP 5% นะครับก็มาเลือกแลกได้นะเป็นกล่องเลื่อนขั้นนะครับผมโอ้โห สุดยอดครับอันนี้เป็นแลกอาวุธโจมตีครับผมเป็นอาวุธแฟชั่นนะฮะบวกด้วยเป็นอาวุธโจมตีคุณสมบัติพิเศษนะครับบวกเข้ามาโจมตีเดสบวก 6% แน่ตัวนี้ระดับขั้นอยู่ที่ 16 นะครับโจมตีเวทบวก 6% โจมตีกายภาพบวกอีก 6% แน่นะครับผมเพิ่มความเสียหายบวก 11% นะฮะตัวนี้แบบเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะครับทุกคนโอ้โหคือโคตรโหดอะอุปกรณ์อาวุธนะครับว้าวอันนี้เป็นโจมตีเดสบวก 7% แน่นะครับระดับขั้น 17 นะครับก็สูงสุดอยู่ที่ระดับขั้น 17 นะครับทุกคน option ก็จะเพิ่มความเสียหายตัวนี้เป็นโลนะฮะเพิ่มความเสียหายมา 7% นะครับ สุดๆต่อมาเป็น choice แรกภูตนะครับภูตก็จะมีให้เลือกแลกหลากหลายซึ่งเราดู option ไม่ได้น่าเสียดายครับมีเยอะมากอะภูตอะโห อันนี้เป็นแลกสัตว์ขี่ครับนี่เฮ้ยเราแลกได้ด้วยนะเป็นสัตว์ขี่สีน้ำเงินครับเราแลกได้ตัวปกติธรรมดานะนี่เราแลกได้2ตัวนะครับผมแล้วก็ล่างสุดเนี่ยเป็นหีบสมบัตินะครับสัตว์ขี่สิงเทพเทวะนะฮะตัวนี้เขาบอกว่ารับไปเทพ1ชิ้น 100% แน่นอนหมาป่าคาเดแลกนะครับเป็นตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับผมอันนี้เป็นหีบสุ่มฉายาครับฉายาหลากหลายให้เราเลือกแลกประจำสัปดาห์แล้วก็เป็นกิจกรรมใช้จ่ายสะสมแล้วก็ราชาใช้จ่ายมอบของขวัญนะครับราชามอบของขวัญแล้วก็แย่งซื้อบ้าบอสกิจกรรมเทศกาลเท่าตัวสวัสดิการมาแล้วกิจกรรมข้างล่างกิจกรรมตอบแทนนั่นแหละนะครับผมเวลาเราอัปเกรดหรือว่ากิจกรรมบอสต่างๆนะครับส่งมอบระหว่างผู้เล่นใช้จ่ายเยอะนะครับผมอะไรประมาณนี้นี่คือกิจกรรมทั้งหมดใน Mu Freedom รอบนี้นะครับขอสรุปเลยแล้วกันนะฮะใน Mu Freedom นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ค่อนข้างที่จะ smooth นะครับในเรื่องกิจกรรมแล้วก็ความเสถียรนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นเซิร์ฟแนวสมดุลใครที่ชื่นชอบในเซิร์ฟแนวเนี้ยไม่ได้เวอร์วังอลังการแต่ก็ยังคงความเสน่ห์ไว้อยู่นะครับผมแจกน้อยของมีค่าจริงๆแล้วของแจกครั้งแรกก็ไม่ได้น้อยนะแต่แนวเซิร์ฟเวอร์มันออกจะแนวสมดุลนะครับแต่ก็แจกเยอะนะไม่ใช่ว่าน้อยเกินไปนะครับใครชื่นชอบในเซิร์ฟเวอร์แนวนี้กับเซิร์ฟใหม่ของเขา S24 เปิดวันศุกร์นี้ 18 มิถุนายนนะฮะลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับส่วนท้ายคลิปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวจากผมด้วยละกันขอบคุณมากๆนะครับที่กดไลค์ให้ผมนะฮะแล้วก็กดแชร์กด Subscribe นั่นเองนะครับคลิปนี้ก็สัปดาห์นี้กับ Mu Freedom ขออนุญาตลาไปก่อนครับวิของ drop ไม่ได้น้อยเลยนะทุกคนนี่ฮะ <laughs> กับดาบขั้น8โคตรสวยอ่ะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะลาไปก่อนแล้วผมบ๊ายบายครับ